ลง TikTok เลยแป๊ะ
แคมเปญนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หนูทำอะไรลูก
แคมเปญไงพรีเซนเตอร์เทสเม่
อ๋อ
เอาเรื่อง
เลยเหรอ
เอาเรื่องดีๆก่อนเอาเรื่องวันเกิดถ้ามีเรื่องไม่ดีด้วยเหรอ
เออดีๆค่ะ
เรื่องวันเกิดไงมี
อ่ะ
เข้าเลย
แล้ว
เข้าเลย
วันเกิดคุณแฟนที่ผ่านมาคือหวานมาก
แฟนกันเหรอ
แฟนแหละ
ก็เป็นแฟนไง
จบ
เปลี่ยนเป็นเรื่องเมื่อกี้เลยดีกว่า
อ่ะเป็นไงบ้างคะหวานมากอวยพรฉ่ำมาก
ก็เป็นแฟนไงเนาะ
โอ้ยพอใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรแต่ก็เขียนมาแบบเออเขียนจากใจก็เขียนว่าแบบตกหลุมรักทุกวัน
โอ้
แล้วตอนแล้ว
เขินบ้างไหมเวลาเขียน
อะไรนะ
ตอนที่มันเขินไหมคะ
ไม่ก็คือเหมือนแบบไม่รู้จะบอกอะไรเขาคือแบบบางทีเราก็เหมือนเป็นวันเกิดเป็นวันพิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติมันอาจจะแบบมีการพูดคุยกันเองแต่อันนี้มันออกสื่อเราก็เลยเหมือนอยากพูดอะไรดีๆกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้
กลับมาก่อนเร็ว
พูดไปเลย
ว่าทำไมถึงตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ทุกวันเพราะเขาเหมือนเดิมทุกวันไง
เขาหล่อไหม
<laughs> เขาน่ารักเขาน่ารัก
แล้วตอนคอมเมนต์ที่เขาตอบกลับมาล่ะคะ
อ๋อที่บอกว่าขอพรได้ข้อหนึ่งอะนะอ๋อ
อ่า
ก็หวานกว่าสู้เราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ที่จริงถามจริงเวลาขออนุญาตอยู่ด้วยกันมันเป็นอย่างนี้ไหม
อยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้ใช่เพียงแต่ว่าบางทีออกสื่อเราอาจจะแบบ ต้องเก็บคำพูดนิดนึงเลยแต่ว่ารู้
เก็บแล้ว
อ๋อไม่อันนี้ไม่เก็บแล้วไงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรหวานๆออกสื่อเท่าไหร่อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโออะไรที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออวันนี้เป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบอกรักนิดนึง
แต่ทุกคนชอบนะ
แต่ดีใจที่ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะหมายถึงว่า ไม่รู้สิปังว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วพอตอนแรกๆที่เราแบบได้ลงรูปหรืออะไรเงี้ยแล้วมีคนแบบอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้เขาบอกว่ารู้สึกว่าความรักมันน่ารักมันสดใสมันสวยงามเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราเปิดแล้วมันมีคนแบบมีคนดูแล้วเขาเหมือนแบบมี positive มี energy มีความรู้สึกดีๆไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปางก็มีกังวลว่าถ้าเราแบบ รักกันมากคนจะแบบยังไงบ้าง มันกังวลมั้ยมันมีแวบหนึ่งมั้ย
เอามันเป็นกังวลนะเพราะว่าชีวิตหนูอ่ะเป็นอะไรที่ดราม่าตลอดเลยเข้าใจไหมคะใช่ <laughs> เป็นคนแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าเป็นคนแบบเออบางทีก็เจอกระแสดราม่าแบบงงๆจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รถไฟฟ้าเหรอรถไฟเหาะรถไฟเหาะ ยังไงต่อแล้วพอมันออกมาเป็น บวกขนาดนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ย ความกังวล
พอมันเป็นบวกปุ๊บเนี่ยเราหนูจะตามอ่านคอมเมนต์นะแล้วก็เวลาที่คนมาแบบคอมเมนต์ว่าแบบเอออยากเจอความรักดีๆแบบนี้เราก็รู้สึกแบบโอ๊ยดีใจที่แบบเออคนมองเห็นความรักในด้านที่สดใสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคอมเมนต์
ถ้าในฐานะของปางเองจะเป็น ในความเป็นจริงเราอยากแนะนำเขายังไง
ก็ให้รักตัวเองให้มากๆก่อนค่ะเพราะเรารักตัวเองให้มากๆเราจะรู้ว่าเราอยากเจอคนแบบไหนแล้วเดี๋ยวคนแบบนั้นจะเข้ามาเอง
จริงๆอย่างคอมเมนต์ที่หลายคนอิจฉาเขารู้สึกไงบ้าง
เออคำว่าหมั่นไส้เหรอ
ก็มีเยอะแต่เป็น feel แบบโหเนี่ยแบบบังคับให้มีแฟนสังคมบังคับให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอ่ะมีอะไรอีกอะแบบโอ้โหผมต้องสมัยต้องผมเปียกไปตลอด
ผมไม่เป็นแล้ว
เอาเป็นไงเป็นไงกับซีนเป่าผม
เออ
อ่ะกับคลิปเป่าผมค่ะหลายคนแบบว่าโอ้แต่แรกอยากโกนหัว
<laughs> ใช่บางคนก็บอกว่าสงสัยน้องโกนหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะรู้สึกไงบ้างตรงนี้
ก็ไม่คือจริงๆก็เป็นเรื่องจริงที่เขาทำให้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออลองถ่ายเก็บไว้ดูเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเสร็จก็เลยมีโอกาสได้ลงเพราะอยากโปรโมทเพลงพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป่าผมไม่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อย <laughs> ก็บ่อย
เห็นว่าเขาอยากเป่าผมเราตลอดเวลาใช่ไหม
จริงๆตั้งแต่รู้จักกันแรกๆเลยเป็นสิ่งแรกๆที่เขาขอเขาบอกว่าแบบ วันนี้แบบสมมติว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดีวันนี้แบบผมเปียกไหมผมเหม็นหรือยังหัวเหม็นหรือยังเราก็จะบอกว่ายังยังไม่เหม็นไม่เหม็นอะไรเงี้ยเราก็งงว่าถามทำไมทุกวันเขาบอกผมเหม็นหรือยังจะสระผมหรือยังฉันว่าผมเธอเหม็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากทำมาก
คือเขาบอกว่าเขาอยากลองเป่าให้เพราะเขาชอบได้ยินเราบ่นว่าแบบเราขี้เกียจเป่าผม
เรารู้สึกไงบ้างตรงนี้
เราก็บอกไม่เรากลัวเขาเป่าทีเดียวแล้วเขาไม่เป่าให้อีกเลยเพราะมันเหนื่อยใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะค่ะ
แต่พอตอนนี้ล่ะ
อ่ะแล้วกี่คะแนนกี่คะแนนเวลาเขาเป่าผมเราให้กี่คะแนน
ก็ ตอนนี้เริ่มฝึกใช้ไดร์แล้วนะคะไม่ใช่แค่ใช้มืออย่างเดียวเพราะว่าตอนใช้มือคือผมพันกันมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะเขย่าแรงนิดนึง
รู้สึกไงมัน happy ไหมพอมีแฟนเป่าผมให้
มันก็ happy มันเป็นเหมือนหนึ่งกิจกรรมที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูหนูก็แบบเกรงใจหนูก็อยากให้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่านี่คือข้อดีของคนมีแฟน
ก็ข้อดีถ้าเขาเป่าให้เราด้วยนะคะ
อ่ะย้อนกลับไปเราซื้ออะไรให้เขาก่อน
ซื้ออะไรให้เหรอคะเป็นเสื้อที่เขาอยากได้อยู่แล้ว แล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นบงของจีดากอนเพราะจริงๆ <laughs> คือชีชอบจีดากอนมากแล้วตอนแรกจีดากอนจะมาที่ไทยใช่ไหมคะ ซึ่งตรงกับวันเกิดเขาพอดีก็เลยตั้งใจซื้อเพื่อเอาไปดูด้วยกัน
แต่เขาก็เลือก
<laughs> ตอนนี้ก็ ถือที่บ้านไปก่อนดู MV แล้วก็ถือไปก่อน
มันยากไหมสำหรับการซื้อของขวัญให้ผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาซื้อให้เราที่จะต้องเป็น handmade ตลอดเวลา
เอออันนั้นเขาเป็นสาย handmade ไงแต่เราก็จะพยายามดูว่าเขาอยากได้อะไรด้วยของปาจะเป็น feel แบบซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างวันนี้เป็นไงความรักมันลงตัวแค่ไหนเพราะว่าพ่อแม่ก็เจอกันครอบครัวใหญ่โต
ใช่จริงๆ happy เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่มีเรื่องทุกข์ไม่มีเรื่องแบบไม่สบายใจเลยเหมือนใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันโดยที่แบบ ก็มีความหวานให้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แม่เราว่ายังไงบ้าง
แม่เจอแล้วแม่เจอตลอด <laughs> สัมภาษณ์แม่เลยไหม
ว่ายังไงอ่ะให้ inner คุณแม่
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่
ขอแม่เข้าซีนหน่อย
เพราะพี่
คุณแม่คุณแม่
<laughs>
น้องปางไปเรียกคุณแม่มา แม่เป็นไงบ้าง
แม่ก็จริงๆแม่ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าลูก happy แม่ก็ happy ไม่ใช่
แล้ว
บอกว่าแม่ happy เราก็
แล้วแม่เชียร์ไหมคะ
happy คือจริงๆแม่ก็มองเห็นความสุขของเรามากกว่าแม่ก็บอกว่าไม่โตโตแล้วแล้วก็แบบไม่ได้อยากห้ามอะไรรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเออถ้าลูกวันนี้เราเห็นลูกมีความสุขในการที่แบบมีเขาในชีวิตแม่ก็ไม่ได้ติดอะไรอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่แบบ
คุณแม่ฝั่งอกก็น่ารักค่ะก็ทานข้าวด้วยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วเขาจะชอบชวนไปทานข้าว
เขาว่าไงบ้าง
เขาว่าไงบ้างเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขามีฝากฝังลูกชายไหมหรือว่ามาเป็นลูกแม่เถอะลูก
เขาเรียกเราว่าอะไรคะ
เออเขาก็เรียกชื่อหนูปกติใช่
เมื่อกี้กลับมาคำถามเมื่อกี้เขามีการฝากฝังไหมว่าเออมาเป็นลูกแม่อีกคนไหมเออ
ฝากลูกด้วยนะ
ไม่ได้ฝากฝังขนาดนั้นแต่เขาก็จะแบบว่า เขาจะคอยห้ามปรามลูกเขานะคะให้เป็นเด็กดีเพราะเขากลัวว่า
ห้ามเปล่า
ลูกชายจะโดนเท
เฮ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าลูกเขาดื้อมาก
แต่เขาอยู่กับเราไม่เห็นมีความดื้อเลยนะ
เออเขาน่ารักเขาน่ารักก็เลยบอกว่าไม่มีค่ะแม่น่ารัก
มันทำให้ครั้งนี้เหมือนปาไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ใช่เหมือนแบบเป็นความสบายใจเพราะว่าบางก็อย่างที่บางบอกบางสามารถตื่นมาใช้ชีวิตด้วยความสบายใจในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระซิบอะไรกันน่ะ
เรื่องโต้งเอ้ยไม่ใช่ เรื่องอะไรนะ
เอาเรื่องที่แบบ
นั่นแหละ
ได้สิได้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 ค่ะ
เขามาแชร์เพลงเรา
เห็นแล้วจริงๆเห็นจาก
ต้องไปดูคำตี
<laughs>
ตอนที่เราต้องปู
รู้สึกไงบ้างเขามาแชร์
ไม่จริงๆเห็นจากพี่ๆค่ะเพราะว่าแบบไม่ปังไม่ได้ติดตามอินสตาแกรมเขาแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปังไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าแบบซึ่งจริงๆก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับโต้งเลยเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ารู้สึกอะไรไหมในการที่เขาเลือกที่จะออกมาแชร์ story เหล่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะตอบแทนเขาไม่ได้ว่า ตอนนี้เขารู้สึกอะไรหรือเขาเป็นอย่างไรกับเพลงนี้ที่บางทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไม่ได้มี feedback เลยเข้าไปขอบคุณหรือแบบ direct อะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
คือจริงๆไม่ได้ไม่ยังไม่ได้มีการแบบ ตอบยังไม่ได้มีการคุยกับโต้งเลยใช่ก็เลย
แต่มันรู้สึกดีไหมที่แบบเขามาช่วยแบบมีเขาเรียกว่า
เขาช่วยหนู repost จริงๆใช่ไหมคะ
ต้อง
เออ
repost นะ
<laughs> ที่จริง หนูถ้าหนูมีโอกาสได้คุยกับเขาหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกันก็คงดีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้พูดคุยถ้าเกิดเป็นการแบบช่วย repost ด้วยความแบบ ด้วย positive energy จริงๆ หนูก็ขอบคุณมากๆ แต่ว่าถ้ามันมีความรู้สึกแอบแฝงหรืออะไรอย่างเงี้ย หนูก็ ไม่รู้สิคะ หนูคงได้แต่พูดว่าจริงๆแล้วเจตนาของการทำเพลงนี้ขึ้นมา อย่างที่หนูพูดทุกๆ ครั้งว่าหนูก็ระแวดระวังในทุกๆ จุดไม่อยากให้มัน เป็นการขุดอดีตของเรา ไม่มีใครอยากขุดอดีตที่ไม่สวยงามของตัวเองออกมาเพื่อแฉตัวเองหรือเพื่อทำให้ใครอีกคนดูแย่อยู่แล้ว แต่ว่าความตั้งใจของปางปางแค่อยากจะบอก ทุกๆคนที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยแหละว่า เอ้ย ฉันเคยอ่อนแอมาก่อนเหมือนกัน แต่วันนี้ฉันเข้มแข็งแล้วแค่นั้นเองค่ะ จริงๆคือจุดประสงค์หลัก แต่ว่า แต่จริงๆปังก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับการที่แบบคนเอาเพลงนี้ไปโยงในอดีตเลยปังเลยรู้สึกค่อนข้างสบายใจเหมือนกันในระดับหนึ่ง
มันลำบากไหมการที่ต้องทำเพลงถ้าเพลงรักเราเข้าใจได้แต่ถ้าเพลงอกหัก
คือเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงรักก็โอบนิธิเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงเศร้าทุกคนก็จะกลับไปที่ความรักครั้งเก่าของหนูซึ่งจริงๆก็อยากจะบอกว่าเออก็หนูเป็นศิลปินจริงๆหลายๆหลากหลายอารมณ์ที่หนูแบบถ่ายทอดออกมา มันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็น story ของหนูซะทีเดียว แล้วก็หรืออาจจะเป็น story ของหนู ถ้าหนูเป็น story ของหนูหนูจะบอกเลยอย่างเพลงนี้หนูยอมรับว่ามันมาจากความรู้สึกหนึ่งของหนู แต่มันเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของหนูจริงๆ แล้วก็แค่หนึ่งในความรู้สึกที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่หนูหรอก
ก็คือไม่เกี่ยวกับเรา
เราทุกคนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกัน หนูถึงอยากหยิบมันมาเล่าให้มันกลายเป็นเพลงที่ทุกคนฟังแล้วทุกคนเข้าใจไม่ใช่ว่าโหเราเขียนเพลงขึ้นมาแล้วให้ตัวเองเข้าใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะร้องเพลงเหรอ
ให้ร้องเพลงตรงนี้
โปรโมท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 
ให้ร้องเพลงสักท่อนตรงนี้
ใช่ก็อยากให้
ในฐานะศิลปินท่านหนึ่ง
พี่ๆอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหว
อ๋อ
จะรอถึงวันแต่ง
ไม่เอา ก็อยู่ก็ถามหนูไปเรื่อยๆว่าหนูจะแต่งงานถามจนกว่าจะทนไม่ไหว
อ่ะแล้วแต่งเมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ก็ถามต่อไปจนกว่าจะทนไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้ ยังทนไหวอยู่ใช่ไหม
อันนี้ต้องถามโอมอีกทีว่าเขาจะอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหวหรือเปล่า
ยืมมือนักข่าวขายเพลง
ยืมมือ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ